สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ชวนกินแม่แหม่มชวนกินโลตัสน่องไก่บาร์บีคิวเกาหลีจะเพิ่มปริมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อนๆจ๋านี่ มากินกันนะคะ โลตัสน่องไก่ เพิ่มปริมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จ้าเพื่อนๆโอ้ เต็มคาราเบล เดี๋ยวแม่ไปหานี่ตักกัน จะมีแบบชิ้นเล็กแล้วก็ชิ้นใหญ่นะเพื่อนๆจ๋า ชิ้นเล็กแล้วก็ชิ้นใหญ่นะคะนี่เพิ่มปริมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จุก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 เพื่อนๆน่ากินมากกินกับส้มตำกินกับเปล่าๆกินกับอะไรได้หมดเลย อืม อืม อร่อย อร่อยมาก อืม อืม